Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
ที่ดินนะคะที่คลอง 31 ตำบลโพแทน อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้รีวิวตรงนี้ไปแล้วประมาณ 2-3 ครั้งเนาะ แต่ตอนนั้นก็คือยังไม่ได้พัฒนาเต็มรูปแบบเหมือนแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้ก็เรายืนอยู่หน้าแปลงสีนะคะ ที่ได้ทำการโอนกรรมสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือว่าอยู่ในรูปแบบการพัฒนาเต็มรูปแบบแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่า หลังจากการพัฒนาเต็มรูปแบบไปแล้วนะคะ ก็มันจะเป็นรูปแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ยืนอยู่หน้าแปลงที่ดินเนาะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นถนนที่เข้ามายังแปลงที่ดินนะคะ ก็ที่ดินตรงนี้ก็จะมีถนนหน้าแปลงที่ดินเลยนะคะ ก็มีไฟฟ้า3เฟสเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ถ้าวิ่งออกไปฝั่งนี้นะคะ ก็จะไปยังชุมชนคลอง 31 นะคะ ตรงนู้นนะคะ ก็ถ้าไปฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นถนนจะไปสิ้นสุดที่เสาไฟฟ้าเสาสุดท้ายตรงนู้นนะคะ จะไม่สามารถไปไหนได้ต่อเนาะที่ดินตรงนี้นะคะ ก็นี่นะคะ เราก็จะทำทางเข้าไปยังแปลงที่ดินอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทางเข้าตรงนี้นะคะ จะมีท่อนะคะ เราก็จะวางท่อไว้ใต้ถนนตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆ เราจะเห็นท่อตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะวางท่อให้ลอดใต้ถนนตรงนี้นะคะ ตรงที่เห็นที่เป็นลำรางตรงนี้ก็คือเป็นลำรางสาธารณะนะคะ กว้าง 3 เมตรนะคะ ที่เรายกสาธารณะไว้ให้ลูกค้าใช้ประโยชน์เลยนะคะ ถนนก็ยกสาธารณะแล้วนะคะ นี่นะคะ ถนนเป็นถนนหินคลุกนะคะ กว้าง 10 เมตร ก็ประปาบาดาลก็อยู่หน้าแปลงแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็สามารถต่อใช้ได้เลยเนาะ นี่นะคะ ก็การพัฒนานะคะ ถ้าเต็มรูปแบบก็จะอยู่ในรูปแบบประมาณนี้นะคะ ก็คือเนี่ยเราก็จะล้อมรั้วตาข่ายแบบนี้นะคะ ให้รอบแปลงเลยนะคะ ถมดินนะคะ ก็จะถมดินให้เนี่ยค่ะถมดินให้เสมอกับถนนข้างหน้าเลยนะคะ อันนี้เป็นแปลงสีนะคะ เป็นแปลงสีที่ ลูกค้า ได้ซื้อแล้วก็โอนกรรมสิทธิ์ไปแล้วนะคะ อันนี้ลูกค้าก็ ให้ออกแบบแบบนี้เนาะ ก็มีคลองไส้ไก่ด้วยนะคะ ก็บรรยากาศตรงนี้ก็ดีนะคะ ก็เป็นวิวทุ่งนาเนาะ แล้วก็มันก็ไม่ได้ เปลี่ยวเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอยู่ติดกับชุมชนคลอง31เลยนะคะนู่นนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ เป็นชุมชนคลอง31นะคะ บ้านผู้ใหญ่บ้านก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะ ก็ในที่ดินตรงนี้ในราคาพื้นที่2ไร่ราคา 1.8 ล้านบาทนะคะ ก็เรามีอะไรให้บ้างใช่ไหมคะ ก็นี่ค่ะนะคะ นี่ก็มีศาลาไม้ไผ่แบบนี้เนาะ แล้วก็ถมดินให้เต็มพื้นที่นะคะ แล้วก็มีรั้วตะข่ายให้นะคะ รั้วตะข่ายให้ แล้วก็นี่นะคะ ขุดบ่อ ซึ่งแบบบ่อนี่นะคะ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะคะ ว่าลูกค้าอยากได้รูปแบบบ่อแบบไหนเนาะ แต่ตรงนี้ก็ คือลูกค้า เลือกรูปแบบบ่อเป็นรูป หัวใจนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ เป็นวิวฝั่งนู้นก็ เป็นแปลงที่5 ถึง 9นะคะ ยังว่างอยู่นะคะ ก็ การพัฒนาของเราก็จะคือจะแบบว่าถ้าลูกค้ามาดูแล้วสนใจทำสัญญาวางมัดจำนะคะ ก็ เราก็จะเริ่มพัฒนาให้ แล้วก็ หลังจากพัฒนาเสร็จก็จะ ค่อยโอนกรรมสิทธิ์นะคะ นี่นะคะ ฝั่งถ้าเป็นฝั่งข้างด้านหน้านะคะ ตอนนี้จะยังว่างที่แปลงที่3เนาะ แปลงที่2เพิ่ง วางมัดจำไปเมื่อตอนต้นเดือนนะคะ ตอนนี้เรากำลังพัฒนาให้อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็คือฟ้ามืดเลยฝนเริ่มจะตกแล้วบรรยากาศดีค่ะ ตรงนี้วิวทุ่งนา ปลอดโปร่งโล่งสบายเลยนะคะ ปลอดโควิดด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็คืออย่างที่บอกว่าตรงนี้เราได้รีวิวไปหลายทีแล้วเนาะ จากที่ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามอยู่ก็จะเห็นนะคะว่า มันมีการพัฒนาไปในรูปแบบแนวแบบไหนนะคะ ค่ะ ก็สนใจที่ดินตรงนี้นะคะ สามารถนัดชมที่ดินได้ที่เบอร์ 0806161806 เลยนะคะ สวัสดีค่ะ